มาสวัสดีจ้า พบพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่องแอ้พาทำพากินนะจ้า มื้อนี้พามาเปิดตู้เย็นหาเฮ็ดแนวกินดีกว่านะจ๊ะสิเฮ็ดอีหยังดีเนาะบ่ได้ไปตลาดของอีหยังที่เหลือในตู้เย็นก็หาเก็บออกมาหาเฮ็ดดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ มามาเตรียมหั่นของกันเลยจ้า เริ่มจากเฮาเอาแหนมนะจ๊ะ มาหั่นมาปอกออก หั่นเป็นชิ้นๆตอนๆกันนะจ๊ะเนาะแล้วก็เฮาก็คอยเตรียมไปทีละอย่างทีละอย่างเนาะจ้ะอาจจะเว้าบ่ทันแหน่ทันบ่ทันแหน่เด้อจ้า อ่ะเตรียมไว้ มาเตรียมมะเขือเทศจ้า หั่นมะเขือเทศจัก สามสี่ชิ้นห้าชิ้นแล้วแต่เฮานะจ้า หลังจากนั้นก็ปาดบักนาวเลยจ้า ปาดบักนาวจักสองสามชิ้นนะจ้าเนาะ เพื่อความสม ในจานเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็เอา ใบขึ้นช่ายนะจ๊ะ มาหั่นเตรียมไว้จ้า หลังจากนั้นเราก็ปั่นพริกนะจ๊ะโว้ยเบิ่งเครื่องปั่นเด้อจ้าโบราณเก่ากึกจ้า <laughs> ข้างน้ำร้อนลวกวุ้นเส้นนะจ้า พอลวกสุกแล้วเราก็เอาขึ้นนะจ๊ะเนาะ เอาขึ้นพักไว้จ้า หลังจากเราพักไว้แล้วเรียบร้อยเราก็ลวก ปลาหมึกต่อเลยจ้า โอ้มีการหันลิ้นด้วย <laughs> เพื่อความตลกจ้า จะบ่ได้ซีเรียส มามาเริ่มปรุงจ้า ใส่พริกจ้า โอ้ใส่พริกหลายแท้ เป็นตาแสบแท้เนาะ <laughs> ใส่บักนาวบีบบักนาวใส่ลงไปเลยจ้า ใส่จักสองสามชิ้น นี่ละจ้า ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยจ้า สักสองหรือสามช้อนจ้า น้ำตาลจ้า สักสองช้อนนะจ้า ใส่เลยจ้า น้ำกระเทียมดองใส่หัวพร้อมจ้า ชูรสจ้า แล้วก็ใส่เครื่องนะจ้ะ ที่เราเตรียมไว้ อาจจะบ่ได้ใส่เบิดจ้ะคลุกเคล้าโคเลจักหน่อยนะจ้ะ ใส่ปลาหมึกที่เราลวกไว้แล้วจ้า ใส่หมูนะจ้ะหมูคอหมูย่างที่เหลือจ้า เอามาใส่โลดจ้า ใส่แหนมจ้า โคเลจักหน่อยนะจ้ะเพื่อความนัวเข้ากันจ้า พอเอาโคเลเสร็จเรียบร้อยนะจ้าเอาวุ้นเส้นจ้าทิ่มลงเลยจ้า โคเลจ้ะโคเลต่อจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ้า คลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยนะจ้าหลังจากนั้นก็เทใส่ถ้วยจัดจานเรียบร้อยเลยจ้า อ่ะใส่ลงไปเลยจ้ะจัดให้สวยจ้ะคิดว่าสวยแบบใดใส่เลยจ้า <laughs> จัดแต่งให้สวยงามจ้า รสชาติเราใส่ได้ที่เราชอบนี่ล่ะจ้ะ ใส่ลงไป ให้มันแซ่บๆของปากของเราลิ้นของเรานี่ล่ะจ้า จัดจานเรียบร้อยโรยเม็ดกระถินสวยงามจ้า